ไปซื้อข้าวเหนียวกับไข่มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ เอาข้าวก่อน ซื้อข้าวเหนียว มาสิบโล ข้าวเหนียวเบิด ไปซื้อมาบางหัน ซื้อไข่มานำแผงหนึ่ง สั่งฮอดแก๊สพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ใช้เงินหลายคัก จะแม่นหายากเงินก็ได้ บ่ใช้ใช้ง่ายง่าย จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องของก็แพง <laughs> เดี๋ยวเอาไปไว้ เอาไปไว้ในครัวกัน พี่น้อง ข้าวสิบโล ได้สิได้จักมื้อบุ ใส่ถังไว้ก่อน เดี๋ยวสิมาไว้ ถ้า เป็นผู้มักกินข้าวเหนียว เอาไว้ก่อนพี่น้อง นี่ ข้าว เบิ่ง สิบโล ฮอดบ่ได้เต็มถังเลยพี่น้อง แต่ว่าก็เม็ดงามงาม เม็ดงามอยู่ดอก เนี่ย ซื้อข้าวมาไว้ถ้ากิน สิบโล ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ของ ของก็ แพงแพงพี่น้อง อิหยังก็ ขึ้น หาเงินก็สิบ่ทันค่ะ ค่อยค่อยเฮ็ดไป ผู้ใดก็ได้ให้กำลังใจ สุผู้สุคนเด้อค่ะ